SportSocker นะชี้ช่องบอลเต็งกับเจ๊ขายขวดนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปฟันธงลงสกอร์กันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคู่นี้คิกออฟกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับแต่สถานะและความพร้อมในคู่นี้นะท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟอร์มล่าสุดบุกยิงเบอร์ลี่ในคาราบาวคัพมาได้นะแต่ฟอร์มในลีกทีมยังผลงานไม่ดีเท่าไหร่นะหกนัดหลังสุดชนะแค่สองนัดเท่านั้นนะครับสภาพทีมขาดเพียงไรอันซัสยงที่ยังมีการบาดเจ็บรายเดียวเท่านั้นนอกนั้นถือว่าพร้อมรบนะแนวรับคาดว่าใช้เอริกโดไดเออร์นะจับคู่กับคริสเตียนโรเมโรกลางสนามนำมาโดยปีแอร์เอมิลฮอยเบียกนะครับประสานงานกับโอลิเวอร์สคิปแนวรุกซนฮุนมินนะครับตองกี้เอ็นดอมเบเล่และลูคัสมูราปั้นเกมให้กับแฮร์รี่เคนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะในส่วนของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะทีมอันดับเจ็ดที่ไม่ชนะ สี่นัดหลังในลีกแล้วนะโดยเป็นการแพ้ถึงสามนัดด้วยกันนะครับสภาพทีมรอเช็คความฟิตอองโตนี่มาร์เซียลและทางด้านอามัดดิยาโลนะว่าจะฟิตทันหรือไม่นะในรายของปอปอกบ้าก็ติดโทษแบนโดยตรงในเกมนี้ด้วยนะทีมวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะราฟาเอลวารานผ่านความฟิตจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับในเกมรับกลางสนามนำโดยเนมายามาติชนะประสานงานกับเฟรชขณะที่แผงลูกมาคัสแรชฟอร์ดบรูโน่เฟร์นันเดสและเมสันกรีนวูดปั้นเกมให้กับคริสเตียโนโรนัลโดใส่สกอร์นะฮะวันนี้ต้องบอกว่าต่างผลงานไม่สู้ดีกันนักทั้งคู่นะอย่างไรก็ตามสถานการณ์ในทัพปีศาจแดงดูหนักหนากว่านะโดยเฉพาะกับตำแหน่งกุนซือของโอเล่กุนนาโซชานะอย่างไรก็ตามแม้จะเป็นไฟบังคับของทางฝั่งทีมเยือนนะแต่ฟอร์มนาทีนี้ดูแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเอาชนะคู่แข่งยากจริงๆนะครับกับราคาที่ออกนะนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต่อที่ปอปลานะฟันธงลงสกอร์เลยว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะจะเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างน้อยครับฟันธงลงสกอร์นะว่าสเปอร์จะแชร์แต้มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์สองประตูต่อสองก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะก็ต้องฝากเว็บไซต์ เอ็ม mm88seven นะที่รวบรวมช่องทางให้เพื่อนเข้าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันแบบครบวงจรนะไม่ว่าจะเป็นบอลหวยมวยเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากนี้นะก็ต้องฝากเว็บ SportSocker นะที่รวบรวมข่าวสารของการลูกหนังวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจุใจรวมทั้งดูบอลสดออนไลน์ทุกคู่ทุกลีกในแบบ Full เอช ดี ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะกลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลประจำวันได้ใหม่กันทางช่องทางนี้นะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีนะสวัสดีครับ